D-Delivery กับรถคู่ใจ D-Max คันนี้นั้นเราออกเดินทางสู่การส่งต่อ แล้วก็เติมเต็มเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีและความรู้ให้กับคนที่อยู่ห่างไกล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพและเกิดความเข้าใจ ผมจะพาทุกคนไปยังศูนย์ดิจิทัลที่อยู่ที่สระบุรี แล้วเขานำศูนย์ชุมชนแห่งนี้ ศูนย์ดิจิทัลแห่งนี้นั้น ไปสร้างให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน ติดตามกันเลยนะครับ D-Delivery และนั่งอยู่กับผมในขณะนี้คือคุณจิรวรรณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าศูนย์ดิจิทัลแห่งนี้
กระทรวงดีเนี่ยก็เห็นความ เป็นไปได้ของเราว่าถ้าเอาโครงการมาลงที่นี่จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้หรือว่ามีคนมาใช้บริการ
ครับ
จากเดิมทีจากห้อง ICT ชุมชนนะคะเพิ่งปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนเมื่อ 2564 คือ 1 ปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาหลังจากเป็นศูนย์ดิจิทัลแห่งนี้เนี่ย พัฒนาการในเรื่องของการให้ความรู้กับเยาวชน หรือว่าคนในพื้นที่ชุมชนทั่วไปนั้น มีอะไรบ้างขออนุญาตเรียกไอซ์นะเขาชื่อคุณไอซ์นะเจอเขาก็เรียกไอซ์ได้
ได้ค่ะ ค่ะกระทรวงเนี่ยให้ความรู้กับเราคือหนูเป็นผู้ดูแลศูนย์
ครับ
ด้วยการที่เขาให้เราเนี่ยเข้าไปอบรม Trainee and Trainer ก็คือให้เราไปเรียนเป็นวิทยากรเพื่อนำมาสอนชุมชนจะเป็นหลักสูตรแบบเกี่ยวกับการขายออนไลน์ marketing ออนไลน์
ครับ
พวกนี้การถ่ายภาพการแต่งรูปก็จะมีแบบเด็กๆเนี่ยเข้ามาให้เราสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพแต่งภาพหรือเขาอยากหา รายได้เสริมจากการขายช็อปบน Shopee อย่างเงี้ยเราก็สามารถสอนให้เขาเนี่ยเปิดร้านค้าบน Shopee ได้
ครับ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยมาใช้ห้องที่นี่
ซึ่ง เราได้เห็นแล้วนะครับว่าศูนย์ดิจิทัลชุมชนบ้านพุแคที่นี่นั้นเป็นสถานที่ที่คอยให้บริการและความรู้กับประชาชนภายในชุมชนแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ หรือการส่งเสริมการทำอาชีพเพิ่มทักษะต่างๆ วันนี้มาที่นี่แล้วอยู่ในศูนย์ดิจิทัลแห่งนี้เนี่ยแล้วมาด้วยอาสาสมัครเพราะอยู่ที่ชุมชนใช่ไหมฮะ
ครับผม
เคยมาใช้ที่บริการที่ห้องนี้บ้างไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติจะมาใช้ทำอะไรครับ
มาเรียน มาเรียนครับ
เรียนอะไรบ้างครับ
มาเรียนเรื่องทำเรื่องภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ครับผม
ชอบศึกษาภาษาอังกฤษบนอินเทอร์เน็ต
ครับ
หรือว่ามีครูมาสอนภาษาอังกฤษ
มีครูมาสอนภาษาอังกฤษครับ
โอเค Can you speak English with me?
พูดไม่ได้ครับ
แต่ฟังออก แต่ก็ตั้งใจปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้52ครับ
52 โอเค
ครับ
แล้วอะไรทำให้รู้สึกว่าจะต้องมาเรียนภาษาอังกฤษละตอนอายุ 50 กว่า
เพราะว่าทำมาค้าขายก็เจอชาวต่างชาติขึ้นนะครับก็อยากเรียนรู้บ้างครับ
นี่ดูนะลูกๆ นี่คือตัวอย่างที่ดีถึงไม่ใช่พ่อเรา อายุ 50 กว่า จะรอถึง 50ไหมแล้วค่อยไปเรียนภาษาอังกฤษเอาไหมตกลงไหม No ไม่เอาแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการเรียนนั้นสามารถเรียนได้ตลอดชีวิต ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยมันคุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปหรือไม่ ครับผมท่านต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหน่อยค่ะ
คุณหน่อย What do you do as a living for a living?
I am a nurse.
You're a nurse.
Yes.
เป็นพยาบาลครับ โอเค มาใช้ศูนย์ดิจิทัลแห่งนี้เนี่ยบ้างไหม
มาค่ะ เพราะว่าต้องบางครั้งถ้ามีการอบรมหรือประชุมอะค่ะ
ครับ
ก็จะต้องใช้ศูนย์นี้เหมือนกัน
ครับผมเคยมาที่ศูนย์แห่งนี้เหมือนที่คุณไอซ์พูดนะ มาที่ศูนย์แห่งนี้ในครั้งสุดท้ายเนี่ยได้มาทำและมาเรียนอะไรในฐานะเป็นพยาบาลตอนนั้นจำได้ไหมครับมา
ค่ะ
upskill เรื่องอะไร
ครั้งล่าสุดที่มาเนี่ยจะมาในฐานะของผู้ประกอบการที่มาอบรมในเรื่องของการตลาดดิจิตอลนะคะ
โอเคท่านต่อไปครับ เคยมาใช้ที่ศูนย์นี้บ้างไหมครับ
เคยค่ะ
มาทำอะไรครับตอนนั้น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอบรม มีการอบรม มี สอนการขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ให้พี่ไอซ์ช่วยดูพวกรูปแบบแพ็กเกจการส่งขนมการส่งขายออนไลน์ประมาณเนี้ยค่ะ
ความเป็นดิจิทัลเนี่ยจาก otop ได้เปลี่ยนแปลงจากสมัยนั้นมาเป็นสมัยนี้แล้วเติมเต็มให้กับเรายังไงบ้างที่เรียกว่ามีประโยชน์ที่สุดที่อยากจะให้ทุกคนได้ มามีโอกาสในการใช้ศูนย์แห่งนี้ครับ
ก็อย่างการส่งสินค้าคือถ้าอย่างเมื่อก่อนนะคะที่เป็นศูนย์ otop เนี่ยเราอะต้องส่งสินค้าที่คือว่าต้องมารวมที่นี่แล้วก็เอาไปส่งตามศูนย์กระจายสินค้าพวกท็อปพวกเดอะมอลล์ค่ะแต่ตอนเนี้ยก็คือถ้า ผู้ประกอบการที่มีความสามารถนะคะสามารถส่งของไปกับลูกค้าเองได้เลย แล้วก็สามารถสื่อสารกันได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราได้ปรับตัวเนาะปรับสถานการณ์ให้เข้ากับโลกปัจจุบันได้ทันนะคะ
เขาจะได้ถ่ายทอดกันไป
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งต้องยอมรับนะว่าชุมชนแห่งนี้มีความโชคดีมาก ที่มีทั้งศูนย์ดิจิทัลนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ครบวงจรที่สุดเป็นตัวอย่างที่ดีของระดับประเทศอยู่
ค่ะ
ก็ต้องแวะเวียนมาดูกันดีตอกย้ำอีกทีอย่าลืมแวะมาที่ศูนย์แห่งนี้มาเจอกับคุณไอซ์ด้วยนะครับ การเดินทางในครั้งนี้นอกจากเราจะได้นำเสนอในเรื่องราวของชุมชนยั่งยืนอย่างชุมชนบ้านพุแคแล้ว เรายังได้เห็นความร่วมมือร่วมใจ และการที่คนในชุมชนนั้นร่วมกันพัฒนาชุมชนของตนเอง สิ่งที่เราจะมามอบตอบแทนในวันนี้ก็คือบทเพลงกับคำว่าขอบคุณสำหรับพลังงานดีๆ ในวันนี้ครับ หากจะลองรัก โลกนี้ได้อย่างไร อยู่ที่ใจเรา ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างน้อยก็ให้เขายังคงมีอยู่ต่อลมหายใจ แค่สองมือเราก็ทำได้ กลับคืนความสวยงาม